พาทุกคนมากินส้มตำเจ๊ไหม
สวัสดีค่ะ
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 โอ้เสียงชัดแจ๋วมากเลย
เจ๊ไหมไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ
ว้า
้
โอ้ติดตามอยู่นะคะ
ว
ติดตามอยู่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
เสียงเป็นเอกลักษณ์มาก
ะ ขอบคุณค่ะ
ไปลาวไปอะไรก็ดูหมด
เจ๊ไหมร้านนี้อะไรเด็ด
โหเด็ดเด็ดทุกอย่างเลยลูก
เด็ดทุกอย่าง
เด็ดทุกอย่าง
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะตามสบายเลยค่ะ
โอ้โหนี่ ตำแทบไม่ได้หยุดเลยดูดิโอ้ยปลาแดกปลาแดก
สะสมประสบการณ์ลูกยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่า
โอ้โหเปิดมาแล้วยี่สิบกว่าปีเหรอคะ
ขาย
ใช่ใช่เฉพาะตรงนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วเปิดทุกวันไหมครับ
ยกเว้นวันอังคาร
อ๋อเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะใคร
เจ๊เกิดมาแล้วถือครกกับสากมาเลยใช่ไหมคะเจ๊
<laughs> โอ้โหแล้วดูอันนี้
อันนี้เป็นตำแซลมอนธรรมดาค่ะ
ตำแซลมอนทุกคนเจ๊ใหม่ทำเองทุกจานเลยเหรอ
เป็นยำหอยแครงเลย
โอ้นี่ครับ
ทำเองทุกจานค่ะ จะไม่ปล่อยให้ใครทำ รสชาติมันเปลี่ยน
<laughs>
อ๋อรสชาติจะเปลี่ยน
อ๋อนี่ครับ
ใช่ใช่
เร็วมากอะทุกคนสังเกตนะเจ๊ใหม่เขาจะเร็วมากเลย
ครกหนึ่งกี่นาทีเร็วมากอะ
ไม่มีการนับค่ะ
ผมไม่มีการนับประสบการณ์ล้วนๆเลยโอ้ยทุกคนจังหวะที่เจ๊เขาจะใส่เครื่องนะเขาจะแบบเร็วมากเลยนี่เห็นไหมปึ๊บ
อะ
ปึ๊บ โอ้โหดู
กะยังไง
อุ้ยนี่ครับ
นี่ไงคะตวง
อ่า
อ๋อตัวตวงเหรอคะ เจ๊ไหมตำทั้งวัน
นี่เห็นไหม
ป้า
หืมฟาดโอ้ดูคล่องมากทุกคนนี่คือเจ๊ต้องไวมากเลยนะครับเพราะทำตำอยู่คนเดียว
พริก กล้ามขึ้นแล้วค่ะเจ๊
โอ
ปลาร้าสูตรเจ๊เองเหรอคะ
้
ใช่ทำเองเนี่ย
อ๋อ
นี่โอ้นี่ทำเองเหรอครับปลาร้า
อ่าทำเองเมื่อวานก็เคี่ยวไปสอง
โอ้
โอ
เซตอาทิตย์ละสอ้งเซต
นี่ครับ
โหส้มตำยำลาบทำทุกอย่างเลย
ยำ เออแล้วก็ซุปหน่อไม้อะไรทุกอย่างหมดเลย
ผู้ใดมาหัวหินต้องมากินเด้อค่ะทุกคนค่ะ
โอ้โห
ผู้ขายดีมากค่ะแทบไม่ได้พักเลย
เส้นทะเลสองต้มแซ่บสองข้าวเหนียวสิบขนมจีนห้าอ่าข้าวเหนียวสิบ
โอ้โห รัวๆ
ขนมจีนสามเส้นเล็ก
ป้าขายดีแห้งร้านส้มตำเจ๊ไหมเปิดมาแล้วยี่สิบปีค่ะคือมายืนอยู่ตรงนี้ยิ่งหิวคูณสองอ่ะ
หิวป่ะเอเดน่ะ
หิว
หิว
ไทยแลนด์ฟินว้าว
แล้วเดี๋ยวเราไปสั่งเลยดีกว่า
ไปไปสั่งก่อน
ส้มตำเริ่มต้นที่หกสิบบาท
เออตำลายอุบาทอุเบียร้านนี้เขาเด่นเรื่องตำส้มตำค่ะทุกคน
อาหารว่าง
อาหารว่า แซ่บบ่
ไม่แซ่บ
เป็นยัง บ่มีอย่างเลย
อุ้ยดาวมาดูนี่ดาว
ป้าปลาดุกตรงบักใหญ่นึงแหม
มันไม่ใช่ปลาดุกธรรมดานะ
ปลาดุกโอ้ย
อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบ
ไม้หนึ่งร้อยห้าสิบตัวบักใหญ่นึงค่ะ
ตัวบักเอฟเลยอ่ะอ่า
โอ้ยดูดูดูนี่
อุ้ยสดๆเลยเนี่ย
แล้วแต่ชอบแล้วต้องบอกว่ารสอะไรด้วยลูก
แมงดามีทั้งปูม้ากุ้งหอยแมงดาปลาหมึกมีครบเลยอุ้ยน้ำลายแตก
ทำเองหมดเลย
ตับหวานค่ะ
ว้าตับหวาน
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะน้ำลายแตกแหมอุ้ยไส้ย่างก็น่ากินน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เพิ่มไส้ย่างไปหนึ่งจานโอเค
เอาไหมเอาไหม
เอา
เอาเอาเอา
เบิ่งแต่ปลาร้าเพิ่นนี่หลายแห้งนี่โอ้ย
โอ้ให้ดูนะเจ๊เขาแบบคล่องมากนี่นี่เห็นไหมปึ๊บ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 
เนี่ยหกสิบบาทเองนะคะไม่ได้แพงอะไรเลยเนี่ย
อ๋อนี่จานหนึ่งหกสิบใช่ไหมครับตับหวาน
โอ้โห ถ้วยนี้เท่าไหร่คะได้เยอะมาก
อ่าจานละเจ็ดสิบบาทค่ะ
จานละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทได้อย่างเยอะเลย
เดี๋ยวให้ดูนะ โอ้โหดู
ขายอย่างนี้ละค่ะ
นี่ครับ
แบ่งกันมั่งลูกค้ามั่งไม่ค้ามั่งคนละหน่อยคนละหน่อย
<laughs>
อุ้ย
นี่
หอมแล้ว
หอมบ่
เออ
โอ้ยเฮ็ดยังไงแล้วเนาะนี่
หอมนะ
อันนี้ก็จานละเจ็ดสิบบาทเองค่ะ
แล้วดู
โอ้
อ๋อนี่นี่จานนี้เจ็ดสิบบาท
ว้า ขายดีมาก
แล้วดูนะครับเจ๊ทำเร็วมากเลย
ยังไม่ทันใจลูกค้าเลยเนี่ยลูกค้าจะกินหัวอยู่เนี่ย
<laughs> โอ้โหดูโอ้โหเร็วมากอะทุกคนสังเกตนะเจ๊แบบเจ๊ใหม่เขาจะเร็วมากเลย
ครกหนึ่งกี่นาทีเร็วมากอ่ะ
ไม่มีการนับค่ะ
ผมไม่มีการนับ
อะ
ของทุกอย่างไม่มีการเก่งค่ะ
ประสบการณ์ล้วนๆเลยโอ้ยทุกคนจังหวะที่เจ๊เขาจะใส่เครื่องนะเขาจะแบบเร็วมากเลยนี่เห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหดู
กะยังไง
อุ้ยนี่ครับ
นี่ไงคะตวง
อ่า
อ๋อตัวตวงเหรอคะ
นี่
ตวงเอาค่ะ
โอ้โหประสบการณ์ยี่สิบปี
มาสองที่ค่ะ
ตำเองทุกจานนะครับ
งั้นทำไม่ทันลูกค้า
เจ๊ไหมตำทั้งวัน
นี่เห็นไหม
ป๊า
หืมป๊าดโอ้ดูคล่องมากทุกคนนี่คือเจ๊ต้องไวมากเลยนะครับเพราะทำทำอยู่คนเดียว
พริก กล้ามขึ้นแล้วค่ะเจ๊
โอ
ปลาร้าสูตรเจ๊เองเหรอคะ
้
ใช่ทำเองเนี่ย
อ๋อ
นี่โอ้นี่ทำเองเหรอครับปลาร้า
อ่าทำเองเมื่อวานก็เที่ยวไปสองท
โอ้
โอ
ริปอาทิตย์ละสอ้งทริป
นี่ครับ
โห
พวกเรามันหญิงเหล็กเรา
เฮ้ย
สุดยอด
ใช่ไหมดาว
คือยืนอยู่นี้นะอยากกินทุกตำที่เจ๊ไหมตำเลยเนี่ย
ค่ะ
<laughs> โอ้โห
ลองสักครู่นะคะไม่แป๊บแต่สักครู่ใหญ่แหละ
โอ้โหดู
ติดคิว
นี่ หิวปะ <laughs>
ไปค่ะไปดักค่ะ
อ่าเมนูแรกของเรานะครับ
มะม่วงบอก
บักมัวไอ้บักฮ
บักบักฮุงบักฮุง
งบักฮงนี่นี่
มาลองเบิงลองเบิง
นี่นี่นี่
อันนี้กุ้งสด
กุ้งสดแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเลย
อ่า
อืมตำกุ้งสดค่ะดูดูสีส้มตำเขา
ให้ดูนะ
เขาให้เม็ดกระถินมาด้วยอ่ะ นี่
ดู ใครมาก็อาจจะเผื่อใจนิดนึงนะคือเจ๊เขาตำสด
ใช่ตำคนเดียว
ตำเองทุกเมนูเลย
ใช่
อาจจะช้าบ้าง
เดี๋ยวมาลองเบิ้งสิแสบบ่
อ่า
อืม
<laughs>
สมกับการรอคอย
เป็นไง
แซ่บ
สมอยากวะ
สมอยาก
มากบอดีน่านี่
นัวนัว
แซ่บเลยวะ
นัวนัว
นี่ ตำตำอะไรนะกุ้งสด
ตำกุ้งสด
อื้อหือ แซ่บเลย
อืม แซ่บ
จำข้าวเหนียว
อืม
เขาวะ
เข้ากัน
โอ้นี่ครับ
อืม
ของแท้ แซ่บ
แซ่บนี่ทุกคนดู
นี่เป็น กุ้งสด
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยนี่นี่
ตำเส้นเล็กเอดีน่า
โอ้ยดูเดี๋ยวให้ดูตำเส้นเล็กอันนี้คือตำเส้นเล็กนะทุกคนใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อยอารีน่า
โอ้ยของเอดีน่าถ้ากินเผ็ดได้บ่
ลุยเลย มากบ่ อือหือ
มึงมึงนี่ค่ะอันนี้เป็นตำเส้นเล็ก
ให้ดูเส้น
นี่
โอ้ย
มามามาแสบๆค่ะทุกคนค่ะส้มตำร้านเจ๊อะไรร้านเจ๊ไหมอยู่ที่หัวหินนะคะ
ร้านเจ๊ไหมเมืองหัวหินนะ เอ๊ะ
อืม คุยตำเส้นเล็กก็แซ่บ
เป็นไง เอาสิลองชิมมึง ตำเส้นเล็ก อืม โอ้
ไอ้นี่นาตำบักม่วง
มาแล้ว
โอ้ลวกผมแล้วค่ะ
เฮ้ย
ล่าสุด
พร้อมสู้แล้วพร้อมสู้แล้ว
พร้อมสูแล้วค่ะ
นี่ครับตำมะม่วงนะโอ้รวบผมแล้วแสดงว่าพร้อมลุย
มะม่วง
แต่เบิ่งเด้อ คำแรกของไอดีน่าเป็นยังไง
โอ้สั่นเลยวะ
เฮ้ยเป็นยังไง
แซ่บบ่ เป็นจังได
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ
มันจะมีความกรอบ
บ่
ต้มอ๋อมะม่วงกรอบเนาะ
บักม่วงกรอบข้าวมูฟออนจากตำเส้นเล็กมาได้เลย
เออ ผมสั่งไปกี่อย่างในดาว
อุ้ยสั่งตำเส้นเล็กสั่งน้ำตกสั่งปลาดุกย่างไส้ย่าง
อ่า สมอยากเลยบ่นี่
แต่คุ้มค่ากับการรอค่ะทุกคน
โอ้มาแล้ว ปลานี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้เป็น ปลาดุกย่างนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลย
มาแล้วไส้ย่าง
โอ้ใส่ย่าง มานี่ ขอดูไส้ย่างหน่อย แล้วดูอันนี้ไส้ย่างนะครับ โอ้ ใครว่าน่ากินบ้างครับกดบวกหนึ่งมาให้หน่อย อ่ะ
นี่
อุ้ยมารัวๆเลย ขอบคุณครับ
อู้ยมารัวๆเลย
เดี๋ยวให้ดูอันนี้ อันนี้คือ waterfall นะครับ
น้ำตกหมูภาษาอังกฤษเขาเอิ่นยัง
อุดอุด
อุดอุด
โอเคเคลียร์ นี่ล่าสุดใส่มือเลย แมนบอกกินมือยังแสบบ่อ๋อเป็นวิธีการกิน
แซ่บว่าใส่
อุ้ย
มาลองนะ
เอาเลยเอาเลย
ใส่ย่าง เขาเห็นเพิ่นย่างนะกินแห้ง
เดินเข้ามาจะเห็นเด่นมากเลยไส้ย่างเนี่ย อื้อหือคำนี้
อืม ไส้นุ่มมากแซ่บเนาะ
สมอยาก
อืม ลูกอร่อยมาก
เอ็นามากกันเลย แบบ อันดับหนึ่งเลยแบบ the one no the best the best อันไหนนี่ตำบักม่วงของมากเป็นตำบักม่วงเออ
ตำบักม่วง อันดับหนึ่ง
นี่ ดาวแห่นี่ the best ป่ะ
อืม
เอ็นามากกันนี่ อันนี้เป็นน้ำตกหมูน้ำตก
น้ำตก นี่
อืม งับเขาให้
อืม อันนี้เด็ดมาก
นี่เหรอ
อืม
ไข่ๆน้ำตกแบบบ้านเฮาวะ
อืม อืม เข้าปากแล้วว้าวมากเลย
เฮ้ย เอาละ
ถึงลิ้นแล้วแบบโอ้อร่อย
ต้องลองเลยนี้
เอาปลาดุกมากินนะ
อ่ะฟินดุกฟินดุก
ปลาดุกนี่ บ่แม่นปลาดุกจ้ะ
ปลาดู
ปลาดุก ไงพวก
<laughs> ไม้นี้เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ตัวใหญ่มากเอาลองซิมเบอร์เดน่ะ
แซ่บบ่
ปลาดุกปลาดุกแซ่บปะ
เนื้อแบบ
อืม
นุ่ม
เนื้อนุ่มๆ
อืม ชอบ นี่คุ้มค่ากับการรอ
มา กินข้าวกันทุกคน
โอ้ยอิ่ม
<laughs> เอื้อมแล้ว <laughs> ของแท้
เพิ่งเริ่มต้นก็คืออันนี้ถ้าถ้าอยากให้ผัวให้ซิมนะ
อ่ะเดี๋ยวเขาจะลองชิมเบิ้ง
อ่ะพี่ลุงลอง นี่น้ำจิ้ม ถ้าอยากลองอีกอย่างถ้าเลือกเลย
เขาอยากลองใส่
ใส่ย่าง
ขอใส่มือดีกว่าวะ ใส่ย่างโอ้ยดู อืม
มันบ่แห้งมันกำลังดี
สมอยากเลย
อืม
ตอนแรกเห็นจะสั่งแล้วเรา จริงสั่งก่อน
อุ้ย
อืม ตอนแรกเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นบอกกินปลาดุกเด้
บ่กินปลาดุกเด้
เนื้อมันดีนะ
อืมมันบ่มีกลาง
อืมเราให้ลองตัวเบิ้ง
ลองเบิง มีบักพริกโดดน้ำเด้
อืม
น้ำตกรส
เพื่อเรากินสามคนนั่นนะ
ขนาดกินตำบักฮวงปากข่อยก็ยังแสบด้วยค่ะเออแสบอีหลีเพราะว่าข่อยใส่ลิปฟินเวอร์ค่ะมือนี้วันนี้ทาเบอร์สามกับเบอร์ห้ามีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ
แสบอีหลีบอ ใส่เบิ้งนะ อ่า เดี๋ยวให้ดูสิ
นี่สวยทุกสีเลยเนื้อบางเบาทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยที่สำคัญกันน้ำ
เดี๋ยวมาดูความกันน้ำของลิฟินเวอร์กันอีหลีบอลิฟินเวอร์
มา กันอีหลีแล้วนะลิปฟินเวอร์ค่ะ
อ่าไหนเอาลองเห็นถึงหน้ามึง
นี่
ทุกคนดูนะเห็นไหม
อันนี้คือความกันน้ำของลิปฟินเวอร์
นี่คือล้างสดๆจริงๆเลย
ล้างสดๆเลย
ให้ดู โอ้เอารูปเลยรูปเลย อ่าเอาพอเดี๋ยวดู เห็นไหมยังอยู่อ่ะล้างใหม่ล้างใหม่เห็นไหมเวลาโดนโดนน้ำสียิ่งสวย
ยิ่งโดนน้ำสียิ่งสวยโอ้
จุดเด่นนะครับ คือความกันน้ำ
นี่ดูชัดๆเลยทุกคนดูนะไอ้นี่นามือนี้ถ้าเบอร์หยัง
เบอร์ห้า
เบอร์ห้านี่ยังอยู่อยู่ยังงามอยู่เลยนี่
นี่
นี่โอ้ย
ใครผิวขาวแบบเดน่าแนะนำสีอ่อนนะ
สีเบอร์ห้าเนี่ยเหมาะมากเลย
อ่า
เพราะว่าใครนี่มาผิวขาวเลย
เออ
นี่นี่
อุ้ยมาขาวเนาะอุ้ยใครอยากได้ลิปฟินเวอร์นะคะทุกคนค่ะวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
<laughs> อ่า
ราคาไม่แพงหนึ่งแท่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะใครสั่งในไทยตอนนี้มีโปรสองแท่งส่งฟรีจ้า
อ่า
มีตัวแทนทั้งฝั่งลาวแล้วก็กัมพูชาจ้า มากินต่
นี่อุ้ยมือนี่งามเว้ยแต่งหน้าเองหมดเนี่ยนี่ใครมาหัวหินนะต้องมาลองเลยนะอ่า
ร้านส้มตำเจ๊ไหมค่ะทุกคน
อ่า
นี่เด็ดจริงๆมาลองกินได้
แล้ว ที่สำคัญนะเขาตำเองหมดเลย
เออ
อร่อยจนต้องคุยดู <laughs> โอ้
โอ้ต้องเป็นลูกเคิงอีหลีบ่ต้องเป็นฝรั่งอีหลีบ่เนี่ย
<laughs>
ป๊า
นี่
โอ้
จกอันนี้เลย
ฝรั่งกินตำบักม่วง
อืมของแซ่บ
นี่ นี่ ไปตาสั่งให้กินอยู่เนาะตำบักม่วงโอ้ย
<laughs> กินมากินครั้งเลยดิ อิ่มแล้วบ่
สมกับการล่อบ่ สุดยอดเลยผสมกับจักสีบาจังไดดอกเว้ยตำบักม่วงกับเบิดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บเพิ่นว่าวันนี้ ปลามันแซ่บมากปลาดุกแบบนี้บ่
ถามว่ากินบอบอเพิ่นว่าบ่กินเด้ออย่าเอาปลาดุกเพิ่นว่า
คือแซ่บว่ะ
อ๋อคือแสบทว่าเนาะ
อุ้ย อืม ฟินป่ะ นี่
สุดยอดครับพี่
โอ้ยเขาสีฮอแล้ว
ก่อนสิหอขอกินก่อน
โอ้ยนี่นะ ขอบคุณครับ
เก็บเลยค่ะ
อันนี้ไม่เอาครับไม่เอา
เอาน้ำจิ้มไหม
ขอบคุณครับ จนวินาทีสุดท้าย <laughs> ขนาดลูกเราได้ดิสิไปเราได้ดิ
จดสิเซกบินละค่ะ
โอ
ยังบรรลุ
้
โอ้ย
โอ้ของแท้
สมอยาก สมต่อคิวโดนอยู่เนาะ
โอ้ นี่ นี่
บาทสุดท้ายเท่าไหร่นะคะ
เออ ผมเห็นแล้วแหละครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป อร่อยมากเลยเจ
อร่อยมากค่ะ
สุดยอด สุดยอด
จริงถามคนนี้ค่ะกินเยอะสุด
อร่อยค่ะ
เออ
หนูหนูสวยที่สุดเลย
เออ
เอ้ ย
ขอบใจมากนะดาวนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันหลังมากินใหม่นะคะ
มีโอกาสแวะมานะลูกนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นแฟนนะเนี่ย
<laughs> อิ่มแห้ง
ยิ้มแฮะ
อิ่มแห้ง
ไปเที่ยวลองเที่ยวลาวไปทั้งกินหอยสุรังสุราษฎร์ดูหมดเลย
ขอบคุณมากค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้ยขนาดตำแบบไม่ได้พักยังมีเวลาดูคลิปเราอ่ะโอ้น่ารักมากขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ
มากเดี๋ยวมาเที่ยวหัวหินกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แสบบ่อยด้วยนะ
แซ่บ
แสบ
เออแซ่บ
มานะคนสวยนะ
แต่มะม่วงนะแซ่บนะ
เออตำมะม่วงแซ่บแห้ง
เออ
ถ้ามันกรอบมันเปรี้ยวแล้วกันมันจะสนัดแซ่บ
แซ่บ
มักตำบักม่วง
นี่สวยเหมือนใครเนี่ย
สวย
แต่มันแม่
เออ
ก็สวยจริงๆนะโตขึ้นนี่นะเป็นนางงามได้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะไป